สวัสดีครับ FIFA Mobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูวิธีการ ใช้โทเค็นของตัว UCL นะครับ ตัวโทเค็นสีฟ้านั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ได้มายังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามายังไงครับตัวนี้โทเค็นตัวนี้เนี่ยครับก็มาจากการที่เราได้ทายผลฟุตบอลของ UCL นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูครับ ก็เปิดที่เกม FIFA เลยนะครับผมคลิกเข้ามาที่ ตัวอีเวนต์ของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคลิกเข้าไปครับ ยูฟ่า23นะครับ UCL 23นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมรับรายวันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถกดรับได้เป็นรายวันนะครับ คลิกเข้ามาได้วันละ1ครั้งนะครับ ก็คือโทเค็นตัวนี้สีฟ้าก็คือ UCL 23จะ คูณ 5 นะครับผม แล้วก็มาดูผลรางวัลนะครับ ที่เราทายกันนะครับ รอบ 16 ทีมนะครับ คลิกเข้ามาครับเมนูขวานะครับผม ตรงนี้ครับก็จะทำการรับรางวัลนะครับ เพราะว่าตรงนี้ทางเกมนะครับได้ทำการ ผลนะครับได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสำหรับUCL 23 นะครับที่ว่าอันนี้จะอิงกับผลฟุตบอลจริงนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการทายผลมานะครับที่พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ทายผลมานะครับ ก็คือจะมารับรางวัลตรงนี้นะครับ ก็คือจะได้โทเค็นนะครับของแอดเองก็ทายผลไปนะครับ แล้วก็มีไม่ทายก็ลืมบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็คือถ้าใครทายครบก็อาจจะได้เยอะตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็ กดรับรางวัลไปนะครับสีดำๆนี่คือแอด ได้กดรับเรียบร้อยนะครับโทเค็นของแอดก็อยู่ที่ 383 นะครับ ส่วน ตรงนี้โทเค็นตรงนี้นะครับ เอาไปแลก กับร้านค้านะครับ ในเดี๋ยวเราไปดูครับการแลกนะครับ ผมก็คลิกมาที่ Home นะครับผม แล้วก็ไปที่ เมนูขวาสุดนะครับ รูปตะกร้านะครับผมรถตะกร้ารถเข็นนะครับ เข้ามาที่ฟังก์ชัน UCL 23 นะครับ ตรงนี้ครับ ก็ไหนๆก็มาเข้ามาแล้วนะครับแอดก็อธิบายเลยนะครับ เมนูแรกนะครับ ตรงนี้ก็กดได้เป็นรายวันเช่นกันครับ ตรงนี้ก็จะกดรับฟรีนะครับ นักเตะ UCL นะครับ ตามตำแหน่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็รับกันทุกวันนะครับผม ตรงนี้แอดก็รับไปแล้ว ก็เครื่องหมายถูกตรงนี้จะทำการรับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนเมนูแรกโทเค็นนะครับ มาดูที่เมนูที่2เนี่ยครับ คลิกเข้ามาครับผม ตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 เมนูนะครับ ด้านขวามือนะครับ ก็คือมี UCL 23 นะครับ ตรงนี้เป็นโทเค็นพิเศษนะครับ เราก็ต้องทำการแลกก่อนนะครับ เพื่อจะมาแลกตัวนักเตะด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละเมนูนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ก็คือเมนูต่อมานะครับ เมนู ก็คือ UCL 16 นะครับ ตรงนี้จะเป็นนักเตะผู้เล่นรอบ 16 ทีมนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้ โทเค็นพิเศษนะครับจำนวน 10 นะครับ ต่อ 1 ครั้งนะครับในการแลกนะครับ แล้วก็ เมนูต่อมานะครับด้านขวามือนะครับก็จะเป็นนักเตะ UCL นะครับรอบ 8 ทีมนะครับตรงนี้ก็ใช้โทเค็นพิเศษ 20 นะครับผมในการแลก 1 ครั้งนะครับผมแล้วก็เมนูต่อมานะครับลองบวยนะครับลองก็คือเมนู รอบนักเตะรอบ 8 ทีมเช่นกันครับแต่ตัวนี้จะเป็นพิเศษคือ special พิเศษ ของกลุ่ม A นะครับผม แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น UCL รอบ 8 ทีมนะครับเป็น ตัว Special พิเศษของกลุ่ม B นะครับผมก็คือเดี๋ยวเราไปดูครับวิธีแรกนะครับก็เข้าไปที่UCL นะครับ เป็นโทเค็นพิเศษนะครับคลิกเข้าไปเลยครับผม ตรงนี้นะครับก็จะใช้โทเค็นในการแลกนะครับของ UCL นะครับตัว 383 ตัวนี้นะครับที่มีนะครับ ก็คือใช้ 10 นะครับ 10 โทเค็นนะครับในการแลก1โทเค็นพิเศษนะครับจะได้1โทเค็นพิเศษนะครับทำการแลกนะครับเดี๋ยวแอดจะกดให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับก็กดแลกไปเลยครับผม นี่ตัวนี้แอดก็จะได้มา UCL โทเค็นพิเศษนะครับคูณ1นะครับ เราก็ทำการแลกไป นะครับจนกว่าจะครบนะครับผม ตามจำนวนของตัว นักเตะที่เราต้องการจะแลกนะครับในกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับผม เดี๋ยวก็จะแลกไปให้ดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็น 30 นะครับถ้าใช้ 10 อันก็แลกให้ครบนะครับผมจำนวน 9 กดคลิกไปครับ ตอนนี้ก็จะใช้ จะได้โทเค็นพิเศษมาคูณ 9 นะครับทั้งหมดก็รวมของเดิมของแอดก็จะเป็น 10 นะครับตรงนี้ คลิกเข้าไปครับ เมื่อแลกตรงนี้ได้เสร็จนะครับก็จะมาแลกเมนูด้านขวามือตรงนี้นะครับก็คือเราแลกตามจำนวนเลยนะครับเมนูรอบ UCL 16 ทีมนะครับตรงนี้จะจำกัด ในการแลกแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับผมก็คือตัวนี้จะเป็นรอบ 16 ทีมนะครับ ก็จะมีผู้เล่นตั้งแต่OVR นะครับ112 นะครับถึง 116 นะครับตรงนี้ก็จะแลกได้เพียง 1 ครั้งนะครับผมคือจำกัดไว้ที่ 1 ครั้งนะครับผมตรงนี้ก็จะทำการแลกอยู่ที่ 10 โทเค็นพิเศษนะครับยังไงก็มาแลกกันได้นะครับตรงนี้แต่ถ้าเราไม่ต้องการตรงนี้นะครับเก็บไว้ก็ได้ครับก็มาแลกเมนูต่อไปนะครับที่ UCL รอบ 8 ทีมได้ครับตรงนี้ก็ จะมีให้แลกโทเค็นพิเศษ 20 นะครับผม ใครสนใจตัวนี้กดแลกได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ต้องการตัวนี้นะครับออกมาครับผม แล้วก็มาดูที่รอบ ทีม28 ทีมนะครับ UCL ตัวนี้ครับกดคลิกเข้าไปครับ ตรงนี้ก็จะใช้โทเค็นพิเศษ 20 นะครับในการแลกกด 1 นะครับตรงนี้ก็ OVR 109 ถึง 116 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวผู้เล่นนะครับผมก็ ทำการสุ่มนะครับแลกรอบของรอบตัว 8 ทีมนะครับผม เมนูต่อมานะครับ เมนูก็คือตัวนี้จะเป็นรอบ 8 ทีมนะครับของ Special พิเศษทีม กลุ่ม A นะครับลองคลิกเข้าไปดูครับผมตรงนี้ ก็จะใช้โทเค็นพิเศษ 25 นะครับในการแลกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพิเศษของ ทีม เรอัลมาดริดนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็ AC มิลานนะครับตัวนี้จะเป็นนักเตะชุดของทีมที่แอดแจ้งมานะครับผมตรงนี้ถ้าใครอยากได้จำนวนผู้เล่นของทีมเหล่าที่แอดแจ้งมานะครับก็ทำการแลกที่จุดนี้นะครับผมก็คือใช้โทเค็นพิเศษ 25 นะครับผม มาดูครับออกมาตัวต่อมาครับจะเป็น กลุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็น 8 ทีมนะครับในกลุ่ม B พิเศษนะครับผม ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นแผนทีมพิเศษนะครับก็จะมีประกอบด้วยนะครับของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็นาโปลีนะครับแล้วก็ทีมของเชลซีนะครับแล้วก็ ทีมสุดท้ายคือเบนฟิก้านั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นผู้เล่นของที่แอดแจ้งมานะครับตั้งแต่109ถึง116นั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครอยากได้ผู้เล่นของทีมเหล่านี้นะครับผมก็มากดที่กลุ่มนี้นะครับผม ก็จะใช้โทเค็นพิเศษ 25 นั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับทั้งหมดของโทเค็น UCL 23 นะครับผม ยังไงก็ พี่ๆเพื่อนๆลองดูกันนะครับกดมาแลกตรงนี้นะครับก็อย่าลืม นะครับเก็บเหลือไว้ด้วยนะครับในการสุ่ม ในการ เก็บเหลือไว้ด้วยนะครับในการที่จะทายผลครั้งหน้านะครับใน UCL รอบ 8 ทีมนะครับแล้วก็รอบ 4 ทีมรอบลึกๆเข้าไปนะครับเราต้องเก็บโทเค็นไว้สำหรับในการทายด้วยนะครับผม ก็ขอให้ได้นักเตะ UCL กันเยอะๆนะครับแล้วก็มาลงขายกันนะครับถ้าสำหรับตัวที่ไม่ชอบนะครับผม <laughs> คลิปนี้ก็ จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ